เขาบอกว่าจะพาไปชมกล้วยไม้นับร้อยสายพันธุ์เลยบนเนื้อที่กว่าร้อยไร่เปิดได้ไม่นานแต่ว่าขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่
ค่ะ จ้ะ
สถานที่ท่องเที่ยวต้องต้องห้ามอีกแล้วต้องห้ามพลาดต้องห้ามพลาดของราชบุรีอีกแล้วนะคะสวยงามขนาดไหนไปกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
ห้ามพลาดต้องห้ามพลาด
แจ๋วพาเที่ยว
พาไปที่ The Bloom Orchid Park จังหวัดราชบุรีค่ะแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแห่งใหม่
อุ๊ยสวย
ที่เพียงแค่คุณก้าวเข้าไปในโซนแรกของอุทยานกล้วยไม้และสวนป่าก็จะรู้สึกเย็นสบายร่มรื่นจัดสวยมากเลยอ่ะเหมือนกับเราเดินเล่นอยู่ในสวนในป่าธรรมชาติจริงๆจะได้เห็นผีเสื้อได้ยินเสียงนกร้องก้องอยู่ในป่าแห่งนี้นะคะบวกกับเสียงน้ำตกแล้วก็ธารน้ำที่ไหลไปรอบๆอุทยานเขาบอกเดินเข้าไปแล้วสดชื่นมากๆเลย
สวยจังเลย
ใช่เขาจัดสวยมากค่ะที่นี่ยังมีต้นไม้หายากขนาดใหญ่เช่นต้นมหาดมะตาดกระพี้จั่นพยุงต้นกรากสารพีแล้วก็มีกล้วยไม้ให้ชมกันกว่าร้อยสายพันธุ์ตลอดทั้งปีด้วยนะคะอย่างเช่นพวกสกุลแวนด้า
ค่ะ
หวายเข็มออนซิเดียมแล้วก็มีทั้งพันธุ์แท้แล้วก็พันธุ์ผสมเราก็จะได้ชมความงดงามของกล้วยไม้กันแบบใกล้ชิดมากๆเลยในโซนนี้นะคะเพราะว่าเขาจะเกาะเอากล้วยไม้เนี่ยติดไว้บนต้นไม้ใหญ่ๆ
อุ้ยน่ารักจัง
คือมันดูเป็นธรรมชาติเลยนะคะ
อืม
ในระยะที่นักท่องเที่ยวสามารถเซลฟี่กับกล้วยไม้ได้ถ่ายใกล้ๆอ่ะถ่ายรูปกันเนี่ยนะคะ
อืมโอ้โหนี่นี่อลังการมากเลย
กล้วยไม้ไฮไลท์สำหรับเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ก็จะเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์สกุลช้าง
ราชบุรี
นี่แหละสกุลช้างนี่นะคะปีนี้ถึงเขาบอกว่าจะออกดอกช้าหน่อยเพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมออกดอกให้ชมแล้วไม่ว่าจะเป็นช้างกระ
ค่ะ นี่ไงสวยมาก นี่ไง
สีชมพูอ่อนหวาน
นี่ไง
สวยมากเลยช้างเผือกสีขาวนวลช้างส้มชูช่อรอเพื่ออรอเพื่อนเขาบอกรอเพื่อนนะคะแล้วก็มีออกแบบสีโอรสอ่อนๆก็มีแล้วก็ช้างแดงสีสยามดอกใหญ่สวยทนแดงเข้มเต็ม
ค่ะ
โอ้สวยมากเลย
ใบ ซึ่งทั้งหมดนี้คาดว่าสัปดาห์สัปดาห์หน้าจะออกชูช่อให้ชมแล้วก็ได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันได้อย่างสวยงาม
โอ้ดูสิสวยอ่ะ
อืม
สักสัปดาห์หน้าจะเต็มที่แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะคะ
สีสด อืม
อีกส่วนก็คือโซนสวนจัดแต่งที่มีพันธุ์กล้วยไม้แปลกตาหายากพร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยงามมากมายเลยนะคะอยู่ท่ามกลางสวนกล้วยไม้ตัดออกเพื่อส่งออกขนาดใหญ่อันนี้เป็นจุดสำหรับกล้วยไม้ส่งออกใครไปดูว่าเวลาเราส่งออกเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำเงินของประเทศเราเลยนะสวยงามขนาดไหนนะคะก็ไปได้เลยนะคะ การเดินทางชมไปชมสวนอุทยานเนี่ยก็มีจุดให้นั่งพักเป็นระยะระยะด้วยถ้าเราเหนื่อยเดินเยอะก็จุดนั่งพักเขาก็อย่างเงี้ยชมธรรมชาติใต้ร่มไม
อืมสบายสบายโอ้ยสวย้ มุมถ่ายรูปเยอะจังเลยอะค่ะ
ริมบึง เนี่ยเป็นจุดเนี่ยมุมถ่ายรูปได้นั่งพักได้คือจุดไหนก็สวยหมดเลยอะดูสิ
อืม
เออเขาจัดสวยเขาจัดแบบแปลกตาดี
เนาะ ใช่เนี่ยไม่ต้องเดินเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะจะเดินเที่ยวเนี่ยพาผู้สูงอายุไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอย่างที่เต็นบอกมีมีจุด
โอ้ค่ะ
ให้เราแวะตลอด
สบายใจได้ค่ะพี่ปอ
มีแกะ
ใช่ ใช่
นี่แก
ผู้สูงอายุก็มีวีลแชร์ และอันนี้ก็คือ อันนี้เด็กๆจะชอบแน่เลยเป็นกิจกรรมน่ารักสำหรับเด็กๆ
น่ารักจังเลย
คือให้อาหารแกะ ชมแปลงนาสาธิต ชมวิถีเกษตรกรไทย ปลูกข้าวเป็นยังไงนี่ก็มีทางให้เดินเห็นไหม
อ๋อนี่นี่
เป็นทุ่งนาเลย อันนี้จะเรียกว่าทุ่งนาจริงหรือจำลองก็เหมือนของจริงเลยนะให้ดู
ว่าเหมือนเดินเข้าไปในนาข้าวนะ
จริงเลยนะคะ
ใช่เหมือนนาข้าวเลยให้เราดูเลยนะคะ
ค่ะ
ใครสนใจอยากจะเที่ยว The Bloom Orchid Park ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดแก้วอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม ผ่านจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ตรงสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีเวลาเราไปเราจะคุ้นตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็ขึ้นสะพานข้ามสี่แยกบางแพตรงมาประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่คลองชลประทานหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบสี่ บวก สามร้อยแปดสิบ เมตร
อย่าเกินนะ
ดิฉันชอบมากเลยเขาละเอียดมาก
ละเอียดมาก
แล้วก็วิ่งเลียบคลองชลประทาน
ใช้จี พีเอสก็ได้
ไปประมาณ สี่ กิโลเมตร จะเจอเดอะบลูมอยู่ทางขวามือเย่เจอ
เย้
ค่ะ
แล้วนะคะ หาไม่ยากค่ะ เปิดทุกวัน
ยากตรงบอกเนี่ยแหละจำไม่ไหว ถ้าบอกไม่ต้องบอกอะไม่ยากแต่ยากตรงบอก
ใช่ จำได้อย่างเดียวสหกรณ์โคนมราชบุรี
แค่ใกล้ๆ
จำไว้เลย
จำไว้เลย
ใกล้
แค่นั้นก็พอเนาะ
นะ แล้วก็ ขึ้นสะพานไปตรงบางแพนั่นแหละนะคะ
ๆจะยากตรงบอก
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งอัตราค่าเข้าชมผู้ใหญ่
ค่ะ
แปดสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาท เป็นค่าบำรุงรักษาให้เขาหน่อยนะคะ
ค่ะ
ในการดูแลต้นไม้ดอกไม้
ใช่ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง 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 สี่ สี่ สาม หก ค่ะ น่าไปถ่าย
ค่ะ
น่าไปมาก
รูปมาก
สวยเนาะ
ดิฉันว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะได้มีการไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็ wedding อะไรกันนี่แหละถ่าย
อ่า
อ๋อน่า
รูป
ค่ะ
สนใจ
เนาะ
ไปไหมคะดีจริง
ค่ะ
นะสนใจไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
สนใจมีจุดมีจุดอยู่แล
พรี้เวดดิ้งไม่มีช่วงนี้มีแต่รีเวดดิ้ง
วมีจุดถ่ายอยู่แล้ว
พรีเวดดิ้ง
โอ้ย จริงเหรอ มีไปถ่ายไหมเฮ้ยแต่ที่ร้านจักรยานก็น่าไปถ่ายนะรีเวดดิ้ง
ตรงนั้นก็ถ่ายได้นะ
เก๋นะเก๋
ได้นะ
จริง
แต่ได้ข่าวสามีไปเชียงใหม่แล้วนะ
พี่เจน
หนีไปปั่น
เนี่ย
ๆแยกกัน
จักรยาน
ไม่
แยกกันปั่นแล้วตอนนี้
มา ขอที่นี่พาไปเที่ยวในวันทำงานดีกว่าค่ะตลาดนัดที่ถูกใจหนุ่มสาวข้าราชการนะคะจะมีไม่ทั้งข้าวอาหารผลไม้ข้าวของเครื่องใช้ไปเที่ยวกับพี่แป้งกันเลยค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
ที่เที่ยวไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะวันนี้ขอเอาใจนักช็อปวัยเงินวัยทำงานหาเงินค่ะที่ตลาดนัดกระทรวงศึกษาธิการ
อ่า โอ้โหแป้ง
นี่ไงแป้ง
นะคะ
นี่
อยู่
อะไรเนี่ย
ชุดนี้ใช่เลยนะแป้ง
อยู่ใกล้ๆกับครุสภานะคะจนบางคนเรียกว่าตลาดครุสภาไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะสรุปก็คือเที่ยวที่เดียวกันแหละค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าที่นี่เปิดมากว่าสามสิบปีแล้วตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะคะชอบชิมชมกันได้ตามสบายค่ะพ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มตั้งแผงกันตั้งแต่ตีห้าเปิดขายจนถึงเอ้ยตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะตั้งแผงตีห้าเปิดขายหกโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงบ่ายสองบ่ายสามตลาดก็เริ่มวายค่ะลูกค้าหลักนะคะก็จะคือเป็นหนุ่มสาวข้าราชการค่ะช่วงเช้าก่อนเข้าทำงานและช่วงพักเที่ยงก็จะคึกคักมากไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจครูอาจารย์ก็จะแวะเวียนมาช็อปกันอยู่ตลอดบางคนข้าวเช้าก็มาทานที่นี่นะคะหรือถ้าอิ่มกันมาแล้วก็จะทานของว่างค่ะอย่างปลาแนม
ค่ะ
จะ <coughs> อร่อยจนถวายเข้าวังไปแล้วนะคะ
ใช่ที่นี่ขึ้นชื่อมากปลาแนมที่ตลาดคุรุสภา
ค่ะ มีกระทงทองค่ะข้าวยำปักใต้นะคะแล้วก็ขนมอีกหลายอย่างที่หาทานยากๆวงเล็บรุ่นจินนี่ยังอาจจะไม่รู้จักมีวงเล็บในนี้ด้วย
อืม เออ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 ของหายาก
มีบริการส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะจากป้า
นี่ไงปลาแหนม
อืม
น้อยเจ้าเก่า
เนี่ยอร่อยมากอ่ะ
ไส้กรอกปลาแหนม
เป็นถุงเนี่ย
โอ้
แล้วค่ะยังมีผลไม้ให้เลือกอีกมากมายนะคะคัดกันมามีไซส์บิ๊กๆเลยค่ะทับทิมทับทิมกรอบอย่างทับทิมกรอบที่พี่แป้งถืออยู่
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนขนม
มี
มองไม่ชัดอ่ะ
อันนี้คือขนม
เนาะอ๋ออันนี้ข้าวตัง
เหมือน
อุ้ย
ข้าว
มีข้าว
ตาย
ตัง
ตังเหมือน
เมี่ยง
เมี่ยง
กระทงทอง
ลาวข้าว
ลาวที่เป็น
เลยอ่ะ
ตังเมี่ยงลาว
กลมๆแล้วก็มีกระทงทอง
นี่ค่ะ
อืม
แต่โอ้โหเยอะอุ้ยดูผลไม้เขาสดมากอ่ะ
ผลไม้ ลูกใหญ่ๆบิ๊กๆนี่จัดตะกร้าได้ด้วยนะคะ
ของกินเยอะ
แล้วก็ใครอยากได้เสื้อผ้าชุดนอนชุดทำงานเสื้อลูกๆกระเป๋ารองเท้าเข้าไปจับจ่ายซื้อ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 ได้เลยครบครัน
โอ้ทับทิมลูกเบลอเลย
ค่ะ
เลยค่ะ
นี่ไงเสื้อผ้า
แต่ถ้าใครอยากไปเที่ยวแล้วหาอะไรไม่เจอถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นได้
ตัวนั้นเลยแป้ง
นั่น
อุ๊ยตัวนี้สวย
ตัวนั้นแหละ
เออเออ
อ่ะ
สวย
ตัวนั้นแหละ
ใจตรงกันเลยอ่ะ
ใช่กำลังบอก
แป้งจับ
คือรู้สึกว่าต่อมช้อปปิ้งแตกไงก็ไม่รู้
คือแค่มองเราก็ช้อปปิ้งได้เนอะพวกเราเนี่ย
จริงค่ะ
มองเราก็แย่งกันแล้วอะ
เออสายตา
สำหรับใครที่สนใจไปตลาดนัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็อยู่
ตัวเดียว
ค่ะ
แถวแถววังจันทร์เกษมถนนราชดำเนินนอกค่ะไปกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดหยุดวันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามแต่ที่จอดรถเนี่ยหายากหน่อยนะคะแนะนำไปหาที่จอดรถที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารนะคะเดินมานิดเดียวก็ถึงตลาด
ค่ะ ใช่
เราไปไปวัดแล้วแวะทำบุญด้วยนะคะ
แล้วค่ะ อ่าใช่
บางคนไปจอดเขาเฉยๆต้องมาช้อปปิ้งแล้ว
ช้
ทำบุญ
ก็กลับ
อปปิ้งเสร็จแล้วก็กลับ
ด้วย
ไหว้พระด้วยทำบุญด้วย
อันนี้คือเตือนตัวเองนะคะ
นะคะ
หลายครั้งและที่ตัวเองทำแบบนี้
<laughs>
อ้าวแป้งไปช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม
เธอดูเธอทำหน้ากุ้มกลิ่มมาก
ถึงเวลาแล้ว
อาหารอากาศ
อ่ะ
ของคนในเครื่องแบบ
ขาดรักหรือเปล่า
ค่ะ
ที่ไม่ขาด เหล่านี้ละสาวเยอะที่สุดจะบอกเลยเหล่าทหารอากาศนี่แหละค่ะวันนี้ค่ะโฟกัสนะคะก็รับอาสาถือเป็นควันหลงวันเด็กเพราะเป็นความฝันของเด็กหลายคนโดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่อยากจะเป็นทหารอากาศวันนี้โฟกัสพาเราไปดูค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับการบินเรื่องราวเกี่ยวกับนักบินตามโฟกัสไปเลยค่ะ
ค่ะ
Watching every motion in my foolish lover's game. On this endless ocean, finally lovers know no shame.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโฟกัสครับอีกครั้งในเที่ยวแบบโฟกัส วันนี้ผมมาบุกถ้ำเสืออากาศไทยเพื่อมาดูเครื่องบินเก่าจากกองทัพอากาศไทยครับ Let's go!
Watching in slow motion as you turn
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติครับวันนี้ผมก็ได้นาวาอากาศเอกไพฑูรย์ไลเลิศผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารเป็นคนพาผมชมที่นี่ครับ
เขารบกันเนี่ย เขาก็มีความขัดแย้งกันส่วนหนึ่งแต่เวียดนามเองเนี่ย ก็กันได้ยังไง ยิงจรวดแล้วยัง ยิงไปแล้วถือได้ว่าเป็นเครื่องบินที่มีอายุเยอะที่สุดในประเทศไทยละที่เรายังเก็บรักษาไว้ได้
อะไรเขาบอกกับผมว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อรวบรวมเครื่องบินสิ่งล้ำค่าที่เคยบินอยู่เหนือน่านฟ้าไทยเอาไว้ให้คนที่สนใจเรื่องของการบินได้มาศึกษาค้นคว้าและให้เด็กๆอย่างผมได้สัมผัสกับเครื่องบินของจริงอย่างใกล้ชิดครับ
ที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทย มีชื่อภาษาไทยด้วยชื่อว่าเครื่องบินแบบบริพัตร ที่น่าเสียดายก็คือของจริงเนี่ยเรายังเก็บรักษาไว้ไม่ได้นี่คือแบบจำลอง มีคนไทยเก่งๆสองคนที่เรียก ท่านมีชื่อว่าหลวงเวชยันต์รังสฤษดิ์กับหลวงเนรมิตไพชยนต์ เคยออกแบบและสร้างไว้ใช้งานใน
อะไรยังบอกกับผมอีกว่าที่นี่จัดแสดงเครื่องบินไว้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินที่เคยประจำการอยู่ตามรังของเสืออากาศที่มีฐานที่ตั้งอยู่ตามจังหวัดต่างๆครับ นอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติยังมีกิจกรรมแสนสนุกให้เล่นกันอีกด้วยที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการได้ทดลองพับเครื่องบินกระดาษครับมันไม่ใช่เครื่องบินกระดาษธรรมดาธรรมดานะครับขอบอก เป็นไงบ้างครับฝีมือของผม ได้ไหมครับ
On this endless ocean, finally lovers know no shame.
ที่นี่น่าจะเป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบเครื่องบินและโดยเฉพาะเครื่องบินรบด้วยครับเพราะว่าเราจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดและกลับมาพบกับผมโฟกัสครับอีกครั้งในเที่ยวแบบโฟกัสตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
มากเลยโฟกัสอ่ะ
เท่มากเลยนะ
จริงๆอ่ะ
หล่อจริง
คะ ที่นั่นคือสวรรค์สำหรับเด็กๆที่อยากจะเป็นนักบินและคือสวรรค์สำหรับพวกเรา
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แพ้ชุดหมี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
นี่คือนะคะหนึ่งท่านที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเมื่อสักครู่ท่านก็ไปให้ข้อมูลกับน้องโฟกัสแล้วค่ะต้อนรับท่านนาวาอากาศเอกไพฑูรย์ไล้เลิศค่ะท่านผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารกรมสารบรรณทหารอากาศนะ
ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
คะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่จะเรียกว่าท่านผอ.ท่านผอ.บอกว่าเรียกพี่ได้ไหม
สวัสดีครับ
ค
ก็เลยขออนุญาตเรียกว่าพี่ไลท์นะคะเหมือนที่ทุกๆท่านคุ้นเคยกันดี
ครับยินดีครับ ครับ
นะคะพี่ไลท์ดูแลในส่วนของพิพิธภัณฑ์ไหนอะไรอย่างไรบ้างคะ
ที่ผมทำงานอยู่
ค่ะ
เราเป็นพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ
ค่ะ
เพื่อจะเล่าเรื่องประวัติการบินของประเทศไทยตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันแล้วก็ ให้เด็กๆเนี่ยใฝ่ฝันถึงอนาคตที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแห่งนี้ครับ
ค่ะ
เรามีที่อยู่ สี่สิบสอง ไร่อาคารจัดแสดงอยู่
ค่ะ
ห้า หลัง ซึ่งเครื่องบิน เก้าสิบ กว่าเครื่องที่เรามีอยู่จัดแสดง เจ็ดสิบห้า เครื่องอย่างที่น้องโฟกัสบอกเนี่ย
เจ็ดสิบห้าเครื่องค่ะ
เป็นสมบัติของคนไทยทั้งหมด
ค่ะ
ทหารอากาศเนี่ยมีหน้าที่ดูแลรักษาแล้วก็กำลังรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับกิจการด้านการบินไว้เพื่อมาเล่าให้คนไทยได้รับทราบรับรู้ถึงความเสียสละของคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตเสียสละเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองเราไว้ครับ
นะคะนอกเหนือจากที่เราจะได้ไปชมเครื่องบินนะคะที่จัดแสดงแล้วเนี่ยอย่างที่พี่ไลท์บอกก็คือเราจะได้เห็นถึงความเสียสละของบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยก่อนมานะคะการเป็นทหารอากาศเขาบอกว่าเป็นเป็นเหล่าที่มีความเสี่ยงและต้องเป็นเหล่าที่ทำงานหนักจริงๆอันนี้เรื่องจริงไหมคะพี่ไลท์
ใช่ครับ ใช่ครับ ความเสี่ยงเนี่ยทหารเราต้องมีหน้าที่ในการเสี่ยงอยู่แล้วครับ
เราต้องไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรกล้าตาย เสียสละชีพเพื่อชาติถูกไหม
ถ้าเราไม่เสียสละตัวเราเองแล้วบ้านเมืองเราจะอยู่ไม่ได้
นี่นี่
นะครับเป็นหน้าที่ของเราครับ
ค่ะ
ต้องมีใครสักคนที่ต้องทำหน้าที่นี้นะครับ
นะคะนี่ก็คือเป็นที่มานะคะของทหารอากาศแล้วก็มีเครื่องบินมากมายรวมไปถึงเรื่องราวมากมายที่นั่นด้วยอย่างที่บอกนะคะสี่สิบสองไร่
ครับ ครับ
นะคะภายในก็จะแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ
เป็นโซนต่างๆครับ
คุณผู้ชมหรือเด็กๆที่ได้เข้าไปก็จะได้สัมผัสกับเครื่องบินจริงๆ
ใช่ครับ
สามารถขึ้นไปแบบน้องโฟกัสแบบนี้ได้ไหมคะ
ขึ้นได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเครื่องบินทุกเครื่อง
ค่ะ
เป็นสมบัติของประชาชนคนไทยทั้งหมดดังนั้นเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้แต่บังเอิญเนี่ยตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราสร้างมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่จะเข้าไปเรียนรู้เนี่ย สอบถามเจ้าหน้าที่สักนิดเพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองกับความปลอดภัยต่อวัตถุพิพิธภัณฑ์ที่เราจัดแสดง
อ่า ค่ะ เพราะเป็นของส่วนรวมนะคะนอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยต้องแบ่งปันให้คนอื่นได้ดูเหมือนกันนะคะไม่ต้องรอวันเด็กเด็กๆสามารถเห็นเครื่องบินจริงๆได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับไปไปเยี่ยมชมเราได้ทุกวันครับยกเว้นแค่วันหยุดนักขัตฤกษ์
ค่ะ เท่านั้นเอง
ค่ะ
เท่านั้นเองครับ
นะคะเป็นหมู่คณะหรือจะไปกันแบบครอบครัวก็ไปได้
ได้ครับ
นะน่าสนใจตรงนี้ทีนี้จินนี่อยู่ตรงนั้นแล้วข้างๆจินนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ครับ
วันนี้พี่ไลท์นำเอาอุปกรณ์ที่ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจ
อืม
หลายคนบอกว่าแหมมีข่าวเครื่องบินมากมายทุกครั้งจะต้องมีการหาสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือกล่องดำกล่องดำคืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไรทำไมถึงเรียกกล่องดำพี่ไลท์อธิบายให้เราฟัง
ใช่ครับ อ่าเขา บอกอย่างนี้ก่อนครับว่า ไม่ใช่ว่าเครื่องบินทุกเครื่องจะมีกล่องดำ
อ่า
ส่วนใหญ่กล่องดำเนี่ยจะมีในเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่นะคะ
ที่จะมีบันทึกข้อมูลการการบินของเครื่องบินนั้นไว้เพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุจะได้สอบสวนได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจุดที่จะเก็บกล่องดำก็จึงเป็นจุดที่ ปลอดภัยส่วนหนึ่งที่จะไม่ทำความเสียหายให้กับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลเหล่านี้ครับ
อยู่ตรงไหนฮะส่วน
ค่ะ
จะมีมาแล้วแต่ดีไซน์ของเครื่องบินแต่ละแบบส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่เนี่ยกล่องดำก็จะเชื่อมโยงกับข้อมูลที่ห้องบังคับการบินในในคอกพิทของนักบิน
ค่ะ
ค่ะ
บางจุดก็จะอยู่ตรงส่วนส่วนท้ายของเครื่องบินก็มีขึ้นอยู่กับการคำนวณว่าจุดไหน
อ๋อ น่าจะปลอดภัยที่สุด
ที่จะปลอดภัยต่อการตกกระแทกมากที่สุด
นะคะอันนี้เหรอคะคือกล่องดำ
ค่ะ
อันนี้คือกล่องดำครับ
เป็นสีส้ม ทำไมไม่เรียกกล่องส้มล่ะคะ มันสีส้ม
แต่เดิม เพราะว่าข้อมูลที่เขาเก็บไว้เนี่ยจะเป็น ถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็จะเป็นความลับ
อืม
อย่างหนึ่งที่สำหรับการค้นคว้าอย่างเดียวไม่ใช่ให้ใครมาแก้ไขข้อมูลเพื่อเพื่อบิดเบือนข้อมูลได้แต่ว่าทำไมถึงเป็นสีส้มเพราะว่า
ค่ะ
จะได้มอง
สะท้อนแสง
หาจะได้หาได้ง่ายหาได้ง่ายครับ
แต่ที่มาที่เรียกกล่องดำก็เพราะเป็นข้อมูลความลับค่ะถูกต้องไหมคะคือถ้าเครื่องบินไม่ประสบอุบัติเหตุสิ่งที่อยู่ในนี้จะไม่มีใครเอาไปทำอะไรได้ทั้งสิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เป็นข้อมูลความลับ
เป็นข้อมูลความลับครับ
จึงเรียกว่ากล่องดำนะคะภายในก็จะบรรจุเป็นกับเหมือนกับ
เป็นเป็นเครื่องมือเครื่องมือจะมีหนึ่งเป็นเครื่องมือที่บันทึกข้อมูลด้านการบินไม่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นข้อมูลเสียงข้อมูลทิศทางต่างๆจะบันทึกไว้ในแผ่นโลหะ
ค่ะ อืม
ไอ้ทำไมถึงต้องเป็นแผ่นโลหะเพราะว่าเวลาที่ตกกระแทก
ค่ะ
ข้อมูลเหล่านั้นจะได้ยังคงอยู่
ตกน้ำก็ไม่เป็นไร
ตกน้ำก็ไม่เป็นไรอีก
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารหรือส่งสัญญาณ
ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อเมื่อเขาสัมผัสน้ำ ก็จะส่งสัญญาณอัตโนมัติเพื่อว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ว่าอยู่ อ๋อ
พี่ไรคะอย่างอย่างตัวกล่องดำเนี่ยคือแน่นอนว่ามัน มันถูกบรรจุอยู่ในเครื่องบินด้วยทีนี้มันบันทึกข้อมูลทุกอย่างเวลาเครื่องบินบินแต่ละเที่ยวข้อมูลมันมันมีการลบไปไหมคะเวลาคลื่นใหม่หรือว่ายังไงคะมันคล้ายๆคอมพิวเตอร์แบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ่า อ่าขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีครับข้อมูลในกล่องดำเนี่ยก็จะวน วนไปเรื่อยๆหลังจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเมื่อเครื่องหยุดทำงานแปลว่าข้อมูลก่อนหน้าเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ ค่ะ
ถูกบันทึกไว้หมด
มันจะโดนบันทึกไว้แล้วดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้บันทึกไว้เต็มไฟล์ทั้งหมดเลยครับ
อืม ทั้งหมด ค่ะ
นะคะก็คือนี่เป็นข้อมูลที่เราได้ความรู้แล้ววันนี้เราได้เห็นนะคะว่าเอ๊ะกล่องดำหน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้พี่ไลกรุณานำมาให้เราได้ดูกันด้วยส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นหมวกมีความพิเศษอะไรอย่างไร
ครับ อยากบอกว่าในพิพิธภัณฑ์นะครับเราเล่าเล่าเรื่องราวของการบินในอดีตถึงปัจจุบันแล้วก็วางแผนถึงอนาคตด้วยอันนี้เป็นหมวกบินรุ่นแรกๆนะครับในสมัยสงครามอินโดจีน
ค่ะ
หมวกใบนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมวกที่จอมพลอากาศฟื้นฤทธาคนีเคยใช้งานอยู่เคยบินไปทวงดินแดนของเราคืนในที่ฝรั่งเศสเขายึดครองในช่วงนั้นครับแล้วก็มีวิวัฒนาการของหมวกบินจนกระทั่งเป็นหมวกบินยุคยุคใกล้กับปัจจุบันปัจจุบันมี หมวกที่ทันสมัยกว่านี้ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นที่มีจัดแสดงไว้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้คือมีเรื่องราว มีประวัติความเป็นมาหมวกใบนี้เคยไปทวงดินแดนให้กับประเทศไทยมาแล้ว
อืม
เรียกว่าผ่านสมรภูมิมาแล้ว
ใช่ครับ ผ่านมาแล้วครับ
นี่คือของจริงยังมีรอยเลอะอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ
นะคะ นี่คือทุกอย่างเขาบอกบางทีสิ่งของเล่าเรื่องราว และนี่คือความภูมิใจของเรานะคะส่วนความพิเศษเขาบอกว่าหมวกของของนักบินเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าไม่เหมือนหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ที่ว่าเอ้ยยืมหน่อยลืมเอามาแล้วใส่
ครับ
ค่ะ
เป็นของบุคคลนั้นๆของใครของคนนั้น
ใช่ครับเป็นของ
เป็นยังไงคะ
นักบินของใครของของมันเลยเพราะว่าเวลาที่เรา
ค่ะ
ได้รับคัดเลือกเป็นนักบินแล้วเนี่ยก็จะมีการหล่อหมวกให้เข้ากับสรีระของเราเอง
เพราะเหตุใดอะคะพี่
เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นบินเนี่ย เรามีภารกรรมภารกรรมคือแรงที่มากระทำกับเราเนี่ย
ค่ะ
เยอะพอสมควรถ้าหมวกมันหลวมหมวกอาจจะบิดทำให้เรา control เครื่องไม่ได้บังคับเครื่องไม่ถนัดนัก เครื่องบินคือทรัพย์สมบัติของประเทศชาติที่
เพราะมี
ค่ะ
มีไว้
มูลค่าสูงมาก
มีมูลค่าสูงมาก
นะคะ
แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญใช้ความละเอียดรอบคอบในการดูแลบังคับเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
บินเพื่อที่จะไปป้องกันชาติ
อ่า
เวลาที่เราไปสู้กับเขาเนี่ยถ้าเราผิดพลาดเล็กน้อยเราอาจจะแพ้ได้แต่การพ่ายแพ้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
แค่ตัวเราอ่า
พี่ตาย ประเทศเราเนี่ยก็จะเจอปัญหาด้วยเสียหายด้วยดังนั้นเนี่ยจึงต้องเตรียมให้พร้อมที่สุดนะ
เสียหาย นะคะ
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นความรู้ใหม่ที่เราจะได้จากที่นี่นี่แค่
โห
เรื่องหมวกนี่ยังสำคัญขนาดนี้เลยนะคะ
ส่วนหนึ่ง รายละเอียดต่างๆเราจะไปหาได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของการบินนะคะนอกเหนือจากนั้นเห็นพี่ไลท์เอาอันนี้มาให้เราดูขวดเหมือนขวดน้ำอัดลมอันนี้ยังไงยังไงพี่ไลท์
ครับ อ่า อยากเรียนว่า
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ครับนอกจากไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วจะเดินดูเครื่องบินอย่างเดียว
ค่ะ ไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียว
ไปอ่านข้อมูลอย่างเดียวเรายังมีกิจกรรมเสริมความรู้ให้เด็กๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้จรวดเบื้องต้นเอาขวดน้ำมาทำ
ค่ะ จรวดขวดน้ำ
จรวด แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราหลายๆท่านนะครับคงเคยได้ยินการแข่งขันจรวดขวดน้ำ
ใช่
ค่ะค่ะ
ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แข่งขันก็มาจริงๆร่วมมือกับกรมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศด้วยเหมือนกันเราก็จะไปทดลองยิงกันได้ที่นั่นไปสร้างกันเองด้วยครับ
ใช่ อ๋อค่ะ ดีจังเลย ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หัดสร้างกันเองด้วย
เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ผ่านการเล่น
นอก ใช่ครับผ่าน
เนาะพี่ไรเนาะ
ถ้า ไปพิพิธภัณฑ์แล้วต้องสนุกถ้าไม่สนุกจะไม่เกิดการเรียนรู้ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเมื่อสงสัยต้องถามครับ
อ่า ใช่ อ่านี่คือวิธีการชมพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
เมื่อสงสัยต้องถามนี่เห็นไหม
แต่อยากรู้นะมันพุ่งยังไงนะเนาะ
อ่
ยังอยาก
อยา
า
รู้เลยต้องไป
กรู้เลยอ่ะ
ต้องถามน้องโฟกัสครับ
ทดลอง อ่
นะ
น่
น้องโฟ
า
า
กัสไปทำแล้ว
มานะเด็กๆต้องชอบวันนี้วันหยุดหลายๆคนหยุดเรียนนะคะเด็กๆหยุดด้วยเผื่อมีโอกาสไปได้เลยไปได้เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
ไปได้เลยครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับ
นะเหมาะกับเด็กๆไปเที่ยวมากๆส่วนอันนี้พี่ไลท์ค่ะเป็นโมเดลเครื่องบินต่างๆ
เยอะ
นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เราสอนเด็กๆครับว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าจำได้นะครับที่น้องโฟกัสบอกว่ามีคนไทยเก่งจริงๆเก่งหลายท่านครับแต่สองท่านแรกที่น่าจะบันทึกไว้คือหลวงเวชยันต์รังสฤษดิ์กับหลวงเนรมิตไพชยนต์เคยออกแบบและสร้างเครื่องบินเองได้
น้องโฟกัส ค่ะ อืม ฝีมือคนไทย
คราวนี้ ฝีมือคนไทยดังนั้นเนี่ยเราก็ให้เด็กๆมาทดลองสร้างเครื่องบินด้วยอุปกรณ์ใกล้ๆตัว
ค่ะ อืม
เช่นกระดาษ
เป็นโมเดล
กระดาษที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ
เอามาใช้กรรไกรตัดต่อกาวเป็นโมเดลเครื่องบินกระดาษเวลาเราพูดถึงเครื่องบินกระดาษคนก็จะนึกถึงเครื่องบินกระดาษที่พับแล้วร่อน
ที่พับเหมือนจรวด
เราเรา มันจะใช่
ใช่ครับแต่เครื่องบินกระดาษของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเป็นเครื่องบินลักษณะนี้ครับ
น่ารักจังเลย มีมีรายละเอียดอย่างเฮลิคอปเตอร์ก็จะเป็นรุ่นแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันครับ
เครื่องบินก็จะเป็นรุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเด็กๆจะได้ศึกษาว่ามีชิ้นส่วนใดบ้างนะคะตรงไหนทำงานอย่างไรหลักการอย่างอันนี้ก็จะแปลกๆเหมือนกัน
ใช่ครับ อ่าตัวนี้เครื่อง โอ วี เท็น ครับ
นะคะก็จะมีเป็นแบบเหมือนกับ
ครับ
เหมือนเล่นบนน้ำได้เลยนะ
เท่ๆแล้วก็ได้ความรู้เด็กๆก็จะแบบสามารถรู้หลักการบินด้วยนะคะแต่ละรุ่นทีนี้เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการจัดแสดงเครื่องบินที่เขาเรียกสูงที่สุดเหรอหรือยังไงคะพี่พี่ไลท์
ใช่ครับ อ่าครับ อ่าฝั่งตรงข้ามของวิทยากองทัพอากาศเป็นส่วนหนึ่งของเราเองเหมือนกันกองทัพอากาศได้จัดสร้างอุทยานการบินไว้ครับ
ฮะ ค่ะ
อุทยานการบินนี้จะเล่าเรื่องราวประวัติในรอบร้อยปีที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในภารกิจต่างๆของกองทัพอากาศในอุทยานแห่งนี้จะจัดแสดงอนุสาวรีย์
อือหือ
ที่แสดงเครื่องบินที่มีความสูงที่สุดเรียกว่าเป็นการจัดแสดงเครื่องบิน
อือหือ
หมู่สี่ที่มีความสูงที่สุดในโลก
คืออันนี้เหรอคะอันนี้คือจำลอง
อันนี้คือแบบจำลองครับ
แบบจำลองนะคะ
ในในเมื่อ จัดสร้างขึ้นในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีที่คนไทยบินได้ดังนั้นเนี่ยความสูงจากคอกพิทที่นั่งนักบินตัวที่สูงที่สุดถึงพื้นนี่คือหนึ่งร้อยฟุตครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าง เอฟ สิบหก อันเนี้ย
นี่คือเอฟสิบหก
หนึ่งร้อย ฟุต
หนึ่งร้อยฟุต
คุณผู้ชมสูงมากนะคะเราก็จะสามารถเห็นความยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
ของเครื่องบินคือที่ไปจัดแสดงนี่เป็นเครื่องจริง
ใช่ครับเครื่องจริงทั้งทั้งหมดเลยครับ
ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆบางคนอยากเห็น เอฟ สิบหก อย่างลูกดาวตอนเด็กๆชอบอยากนั่ง เอฟ สิบหก บอกลูก
ได้ข่าวว่าแม่ก็ชอบมาก
แม่ก็ชอบนักบิน เอฟ สิบหก ว้าย คือว่าเราจะพาเด็กไปดูได้ที่ไหนคำตอบคือที่นี่เพราะ
อ่า
เอฟ สิบหก เขาจะไม่ออกมาบินแบบ
ใช
บ่อยๆเขาจะเป็นฝูงบินของเขาโดยเฉพาะแต่ที่นี่มีไหมคะพี่ไลท์
่
เนาะที่อุทยานการบินก็มีครับในพิพิธภัณฑ์ก็มีครับแล้วก็ที่ใหม่กว่า
ค่ะ
เอฟ สิบหก ก็มีครับ
คืออะไร
เครื่องบินกริพเพน
กริปเพน
ครับ
เวลาวันเด็กเขาจะมาบินโชว์กริปเพนใช่ไหมคะคือเป็นฝูงบินใหม่ล่าสุดของเราทันสมัยมาก
ครับใช่ครับ ครับแต่เราได้รับความร่วมมือจาก กองทัพอากาศสวีเดน
ค่ะ
มอบเครื่องบินกริพเพนมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ
ว้าว
แล้วนอกจากนั้นครับในพิพิธภัณฑ์เราตอนนี้ครับ เราเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติด้านการบินแล้วเนี่ยเราได้รับเครื่องบินจาก เวียดนามเป็นเครื่องบินแบบมิกยี่สิบเอ็ดเข้ามาจัดแสดงเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีมันแปลว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เรากับเวียดนามเนี่ยนอกจากประชาคมอาเซียนแล้วเรายังสนิทแนบแน่นกันในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยครับ
นะคะ
ดังนั้นพิพิธภัณฑ์จึงเป็นสื่อในการสร้างความสัมพันธ์กับ เพื่อนบ้านของเราด้วยแล้วก็สร้างความมั่นคงได้อย่างดีครับ
ค่ะ
ดีที่สุดเลยค่ะนี่คือพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงเรื่องของการบินการรบแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าสร้างมิตรดีกว่าต้องไปเป็นศัตรูกันไปรบกันนะคะนี่คือนี่คือส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นนะคะที่วันนี้เรามีโอกาสได้ชมก็ยังตื่นเต้นขนาดนี้เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ไลท์สุดท้ายฝากคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆที่สนใจอยากจะไปเที่ยวที่นี่ต้องไปที่ไหนอย่างไรเปิดปิดเวลาไหนบ้างพี่ไลท์
ใช่ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญเจ้าของตัวจริงของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศครับ ว่าไปเยี่ยมชมสมบัติของชาติที่เป็นสมบัติของพวกเราทุกคนเราเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินครับ เลยเลยโรงพยาบาลภูมิพลมาสักสามป้ายรถเมล์ก็จะถึงแล้วครับจะเห็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จ ของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์ครับหน้าพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เยี่ยมชมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ้าเป็นหมู่คณะถ้าโทรไปประสานงานก่อนหรือส่งแฟกซ์ไปประสานงานก่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับอยู่ครับ
คอยบรรยายและต้อนรับ
สามารถแฟกซ์ไปที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด ห้า สี่ ครับ
นะคะยินดีต้อนรับชอบที่ท่านผอ.พูดจริงๆว่าเชิญชวนเจ้าของตัวจริงซึ่งก็คือคนไทยทุกคน
ค่ะ ค่ะ เจ้าของ อืมเหมือนกันเลยชอบ ถูกค่ะ
นะคะไปร่วมกันชื่นชมไปร่วมกันดูความยิ่งใหญ่ของกองทัพอากาศของเรารวมไปถึงความเสียสละนะคะของบรรพบุรุษของเราให้เรามีวันนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณจริงๆนะคะพี่ไล
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากๆค่ะเห็นไหมเท
เนาะ
่
วันนี้ดีใจได้เห็นแบบรั้วของชาติได้อยู่ใกล้ชิดกับรั้วของชาติรู้สึกดีมากๆเลยวันนี้พี่ไลท์มานะคะพักภารกิจสักครู่
น่ารัก เท่ อืม เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะพาพี่ไลท์
เขาชอบชวนกินข้าวพี่คาเทน
พร้อมกับคุณผู้ชมนะคะไปทานอาหารไทยกันค่ะนะคะวันนี้อาหารไทยที่จะมาต้องบอกว่าเป็นอาหารไทยที่ได้รับการการันตีว่าดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
หืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาชิมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ขาดรักหรือเปล่าคะ
แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย